สวัสดีพี่ๆชาวเทรดเดอร์ทุกท่านค่ะ พบกับ Daily Trading Analysis บทวิเคราะห์ทองคำรายวันประจำวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2026 ค่ะ พบกับแทททูเช่นเคยนะคะ วันนี้มาช้าหน่อยแต่ก็มานะ เพราะว่าราคาไม่ไปไหนเลยนะคะ 3 วันที่ผ่านมาราคาทองคำค่อนข้างจะ sideway แล้ววันนี้ sideway หนักด้วยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ราคารอ volume ช่วงเย็นนะคะ ช่วงเย็นวันนี้มีข่าวเกี่ยวกับ Non-Farm นะคะ ซึ่งเป็นข่าวสำคัญเกี่ยวกับ ประกาศการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ทีนี้แผนวันนี้pattern ทองคำนะคะใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ย ก็มีแนวโน้มนะคะ อาจจะคล้ายๆกับ pattern หนึ่งที่ชื่อว่า megaphone นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ High เนี่ยนะคะจะยกขึ้นเรื่อยๆนะคะ ส่วน low เนี่ยก็จะต่ำลงแบบนี้นะคะ อารมณ์เหมือนแบบโทรโข่งบ้านเราเนาะ <laughs> นะคะ โอเค ทีนี้อาจจะต้องให้ กราฟอะมีการเลือกทางก่อน เพราะว่าโซนพวกนี้มันคือโซนแบบ50-50เลยอะไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนเนาะแต่ว่าด้วยกรอบที่เราตีไว้เนี่ยมันก็จะมีโอกาสนะคะ อาจจะมีการแรลลี่ขึ้นด้านบนก่อนนะคะ จากนั้นทำรอบก่อนเนาะหรือไม่แน่นะคะ อาจจะ กราฟอาจจะสะบัด ที่บริเวณนี้ก็ได้นะช่วงเย็น เพราะว่าข่าวเนี่ยช่วงที่ข่าวมาเนี่ยช่วงประมาณ2 ทุ่มครึ่งเนี่ยนะคะ ช่วงที่ข่าวมาเนี่ยมันจะชอบสะบัดแบบนี้นะคะ อาจจะเล่นรอบในนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าโซนวันนี้จะให้เป็นโซนไปก่อนละกันนะคะ เป็นโซนแนวรับแนวต้านไปเนาะก็จริงๆโซนเดิมยังใช้ได้อยู่นะคะ ก็คือถ้าเป็นโซนแนวต้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,241 ยังเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นโซนแบบใหญ่ ๆ เลยนะคะ เป็นโซนหลัก ส่วนโซนด้านล่างเนี่ยก็จะอยู่ที่ 4,897 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาตีโซนย่อยให้นะคะเผื่อ หลายๆ คนเนี่ยอยากจะเทรดสั้นๆนะคะ โซนย่อยวันนี้เนี่ยนะคะใกล้ที่สุดเลยนะ ก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 5,086 นะคะ 5,086 จริงๆ มันเป็นโซนนะ มันจะอยู่ใกล้บริเวณ supply เดิมเนี่ยค่ะ ก็คือโซนตรงนี้แหละนะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 5,000 จุดนะคะอ่ะ 5,000 ละกันนะคะตีเป็นตัวเลขกลมๆเนาะ ใส่เป็นตัวเลขกลมๆ ก็คือพิกัด 5,000 นะคะ เป๊ะเลย นะ5000 นะคะ โอเคนะ ก็คือตรงนี้เป๊ะพอดีนะคะ คือกรอบเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ แนวต้านด้านบน แนวรับด้านล่างนะคะ ส่วนคิดว่ากรอบที่มันวิ่งอยู่นะคะเนี่ยใน range เนี้ยนะอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ออกมานะ เพราะว่าด้วยราคามันค่อนข้างจะ sideway นะคะ แล้วซึ่งเวลาเราจะเทรดเนี่ย เราอาจจะต้องไปเทรดใน time frame ที่เล็กลงไปนะคะ เพราะว่าแททูเนี่ยวิเคราะห์ใน time frame 1 ชั่วโมงนะคะ ก็ค่อนข้างจะกว้างเนาะ ทีนี้ถ้าเราไปดูใน time frame เล็กสัก 15 นาทีแล้วกันนะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มาก สังเกตว่าราคาเนี่ยตอนนี้เขามีการทำ high ที่ต่ำลงใช่ไหมคะ แต่ low เนี่ยก็ยกขึ้นเช่นกันนะคะ ลักษณะของกราฟเนี่ยมันเป็นลักษณะของกราฟที่ รอราคาแบบรอแรงมากๆเลย รอ volume เข้ามาเสริมนะคะ แล้วตอนนี้ราคาเริ่มบีบ เห็นไหมสังเกตว่าราคามันจะเริ่มบีบเหมือนเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ พอราคาเริ่มบีบแล้วเนี่ย โอกาสที่ราคาจะเลือกทางใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาแล้ว แต่ว่าถ้าทูมองว่าราคาเนี่ยถ้าทำทรงอย่างเงี้ย แล้วมีสักแท่งหนึ่งนะคะ มีการ break out ออกไปแล้วปิดเหนือบริเวณ high เดิมนะคะ high เดิมอยู่ตรงไหนล่ะ ก็คือบริเวณโซนตรงนี้ที่เป็น high เดิม ในระยะเล็กๆนะคะ ก็จะมี high ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ที่มันต่ำลงมาเรื่อยๆนะคะ แล้วดูมองว่าถ้าสมมุติว่าราคาเนี่ยมันมีการ break out ขึ้นนะคะ แล้วปิดนะ ปิดแล้วเปลี่ยนแท่งเทียนด้วยนะ สูงกว่าบริเวณ high ก่อนหน้าเนี่ยนะ ถ้าขึ้นมาแล้วปิดอย่างเงี้ยนะ โอกาสที่เขาจะ take ขึ้นต่อก็จะมีนะคะ วันนี้ buy at ประมาณสัก 60% ละกันนะคะ เพราะว่ามันยังไม่ชัวร์เนาะ ถ้ามองว่าขึ้นเนี่ย ก็อาจจะต้อง break out ตรงนี้ออกไปเพื่อที่จะแรลลี่ขึ้นต่อนะคะ break out แล้วก็ trade บริเวณ โซน 5,086 ถึง 5,089 นะคะ ถ้าเบรกทะลุขึ้นไปได้เนี่ยโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปด้านบนที่บริเวณ trend line ด้านบนนี่ก็จะมีนะคะสำหรับ time frame เล็กๆ ที่ time frame M15 นะคะเดี๋ยววันนี้มีอัปเดตข่าวให้ด้วยนะคะ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มครึ่งของวันนี้นะคะ ก็มีข่าวค่อนข้างจะมีความผันผวนเลยนะคะ ข่าวแรกก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะคะ แต่อยากให้ทุกคนเนี่ยมาอีกข่าวหนึ่งแล้วกันที่ต้องโฟกัสก็คือข่าวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือ non farm payroll นั่นเองนะคะ ส่วนข่าวที่ออกมาพร้อมๆกันก็คืออัตราการว่างงาน คือข่าวพวกนี้นะคะมันจะเป็นการจ้างงานแล้วก็การว่างงาน ซึ่งตัวเลขเวลามันออกมาเนี่ยสังเกตนะ อันนี้ลองตีความเนื้อข่าวให้ดีๆนะคะ การจ้างงานนอกภาคการเกษตร จ้างงานเนี่ยถ้าจ้างเยอะเนี่ยนะคะกำลังการผลิตก็จะเยอะใช่ไหมส่งผลให้อาจจะทำให้เศรษฐกิจช่วงนั้นมันดี แต่ถ้าอัตราการว่างงานมันมากขึ้น ตอนนี้มันอยู่ 4.4% ใช่ไหมครั้งก่อน คาดการเท่าเดิมนะคะ แต่ถ้ารอบนี้ออกมาเนี่ยนะลองสังเกตการจ้างงานนะคะ ถ้าการจ้างงานมากขึ้นเนี่ยโอกาสที่กราฟทองคำจะลงก็จะมีนะคะ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดให้ค่ามันออกมาก่อนก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเทรดนะเวลาช่วงนั้นให้กราฟมันเฉลยก่อน หรือให้ข่าวมันเฉลยก่อนก็ได้นะคะ มีข่าวมาอัปเดตประมาณนี้ ส่วนอันสุดท้ายน่าจะเป็นสินค้าคงคลังนะคะ ก็คือเป็นน้ำมันดิบเนาะ ถ้าใครเทรดน้ำมันก็ติดตามข่าวนี้ด้วยนะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้แททูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย